ใครที่กำลังมีปัญหานอนไม่หลับ หลับไม่สนิทชอบตื่นกลางดึกนะคะ กิฟมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ
ไหนไนท์เครื่องดื่มสมุนไพรจีน 12 ชนิด ตัวนี้กิฟทานมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ชงดื่มก่อนนอนทุกคืน ชงได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นเลยนะคะ
รสชาติของเขานะคะคือหวานหอมอร่อยแล้วก็ทานง่ายมากๆเลยค่ะ เขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ ทานได้เลยนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นค่ะ กิฟดื่มแล้วนะคะ ก็รู้สึกแบบว่าตัวเองหลับง่ายขึ้นค่ะ นอนหลับสบายมากเลยนะคะ คือหัวถึงหมอนปุ๊บคือแบบหลับปั๊บทันทีไม่มีตื่นกลางดึกเลยค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ เราเองก็รู้สึกสดชื่นนะคะ เพราะว่าได้นอนหลับเต็มอิ่มนั่นเองค่ะ
และที่สำคัญเขายังช่วยบำรุงอวัยวะภายในให้กับเราได้อีกด้วยค่ะ อย่างเช่น หัวใจ ตับ ม้าม ปอด ไตนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาสามารถบำรุงได้ดีเลยค่ะ
และสำหรับใครที่นอนไม่หลับนะคะ อย่าลืมไปหาไหนไนท์มาลองทานกันดูนะคะ รับรองนอนหลับสบายยันเช้าเลยค่ะ